สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าต่อเนื่องจากเทปที่แล้วเนาะค่ะว่าขั้นตอนต่อไปหลังจากการ ถูกขอหย่าแล้วเนี่ยมันจะมีเข้าสู่ระบบทางกฎหมายค่ะ ว่าเราจะต้องทำสัญญาหย่าซึ่งปกติแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องตั้งสติเด้อค่ะผู้ใดที่ถูกขอเลิกขอหย่าหรือว่า อิหยังทั้งสิ้นเนี่ยตั้งสติให้ดีเลยว่า มันจิมันจะเกิดขั้นตอนนี้คือการทำสัญญาหย่าสัญญาแยกกันอยู่เนาะค่ะปกติแล้วสองคนสามีภรรยาเนี่ย จะต้องไปหาทนายค่ะ ใส่ทนายในการร่างสัญญาหย่าให้แล้วทนายจะเอา สัญญาหย่าเนี่ยให้เฮาไปโนทาจั่งซี้ค่ะโนทาก็คือ แปลเป็นไทยก็คือนายทะเบียนค่ะนายทะเบียนสำนักทะเบียนที่ว่ามีหน้าที่ในการเอ่อ เพิ่นสิทวนให้เฮาฟังว่า ทุกข้อที่เฮาตกลงกันมาจั่งซี้เป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเพิ่นสิประทับตารับทราบของโนทานั่นถือว่าสัญญาหย่าถูกต้องตามกฎหมายเป็นที่ยอมรับแล้วทั้งสองคนจั่งซี้ค่ะก็เว้าง่ายๆคันคือประเทศไทยก็คือเอาสัญญาไปติดอากรสแตมป์ แต่ว่าการติดอากรสแตมป์อยู่นี่เฮาบ่แม่นซื้ออากรสแตมป์มาคือไทยเราประทับตาเองค่ะ ก็นายอากรนายนายทะเบียนนั่นล่ะค่ะโนทาโนทาก็สิเป็น แผนกหนึ่งที่ว่าทำ ทำงานคัดกรองให้ศาลก่อนเพราะว่าสัญญาหย่าสัญญาสัญญาแต่งจั่งซี้ค่ะประทับตราจากโนทาแล้วคือนายทะเบียนแล้วเนี่ยถือว่าเป็นที่ยอมรับถูกต้องตามกฎหมาย ศาลจะถือเอาการประทับตาของโนทานี่เป็นที่ตั้งว่าว่าถูกต้องแล้ว ถูกกฎหมายแล้วจั่งซี้ค่ะซึ่งต่อมาคันมีการผิดสัญญาจั่งซี้เราถึงสามารถเอาสัญญานี้ไปฟ้องศาลได้ จั่งซี้ค่ะคันผิดเงื่อนไขในการ ตกลงกันจั่งซี้ค่ะ ซึ่งหน้าที่ของโนทาก็คือนายทะเบียนทางทางในส่วนของทรัพย์สินทะเบียนทรัพย์สินทะเบียนทะเบียนบ้านจั่งซี้เพิ่นเพิ่นสิเป็นคนตรวจสอบแล้วก็ ในส่วนของ ครอบครัวก็คือดูพวกสัญญาพวกอิหยังจั่งซี้ค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย คู่คู่สามีภรรยาที่สิเลิกกันเนี่ยจะต้องไปหา ทนายเป็นอันดับแรกเพื่อให้เขาร่างสัญญาให้ตามการตกลงกันว่าจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้ค่ะแต่ว่าประประเด็นสำคัญคือแฟนข้อยเพิ่นเป็นทนาย เพิ่นบ่จำเป็นต้องไปหาทนายร่าง บัดนี้หลังจากที่ตกลงกันแล้วก็คือถูกบอกเลิกแล้วเนี่ย เพิ่นจะร่างของเพิ่นเองเลยโดยที่เพิ่นบ่ให้ข้อยเห็นสัญญา ร่าง เอาไปให้โนทาแล้วเฮ็ดสำเนาออกมาเอามาให้ข้อยนั่งอ่านซึ่งปกติแล้วข้อยก็ ภาษาเยอรมันก็ บ่ได้ว่าจะเป๊ะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็พอรู้เนาะค่ะก็พอรู้บ้าง ซึ่ง ทางกฎหมายเนี่ยภาษากฎหมายก็คือประเทศไทยล่ะค่ะมันสิเป็นภาษาอีกระดับหนึ่งที่ เราจะต้องเข้าใจอีกระดับหนึ่งจั่งซี้ค่ะ ข้อยมานั่งแปลคร่าวๆ พี่น้องเอ้ย สิบอกให้หมู่เจ้าระมัดระวังให้ดีสำหรับคนที่ สาวไทยที่ว่าคือจั่งใดเราก็เราก็เสียเปรียบเขาอยู่แล้วในในระดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะค่ะแต่ว่า สิเว้าให้ฟังความรู้สึกของคนที่ถูกหย่าขอหย่ากับคนที่ขอหย่าเนี่ยคนที่ถูกขอหย่ากับคนที่ขอหย่าเนี่ย ความรู้สึกต่างกันอยู่แล้วค่ะจั่งข้อยเนี่ยถึงถึงแม้จะทำใจได้ระดับหนึ่งเด้อค่ะว่า ยอมรับแล้ว เข้าใจแล้วเราพร้อมที่สิก้าวจะมันก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ จังซี้ค่ะที่ว่าบ่ทันได้เต็มที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หวังว่าเออเพื่อเขามาขอโทษเพื่อเขาเพื่อเขาเพื่อเขา แต่ว่าความรู้สึกของคนที่ขอหย่าน่ะมันโล่งไปแล้วมันจบไปแล้วจังซี้ค่ะมันมันแบบ มีแต่ดีใจรอมื้อที่สิเป็นอิสระจั่งซี้แต่ว่าพอข้อยเห็นสัญญาที่เพิ่นร่างมาให้นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หนีไปหมดเลย เหลือแต่ว่าคันข้อยตีคนเยอรมันบ่ผิดกฎหมายนี่มันสิเป็นคนแรกเลยที่ข้อยสิจัดการ คือ สัญญาหย่าฟาดหน้าสัญญาใจนี่ล่ะที่ข้อยที่ข้อยใช้คำนี้เลยล่ะ คือคนบ่เคย ฮักกันบ่เคยมีเวลาที่ดีๆต่อกันเลยให้ระวังมากๆเด้อค่ะ คันไผ ได้คันไผบ่บ่เข้าใจภาษานี่ อย่างแรกเลยคันเจ้าสิไปโนทาเนี่ย จะบอกโนทาเลยว่า ขอล่าม มันเป็นสิทธิตามกฎหมายของเราเด้อค่ะขอล่ามแปลให้ ระวังมากเพราะว่า ข้อยข้อยบ่ได้สนใจอิหยังหลายแต่ว่าสิ่งหนึ่งข้อยคิดว่าเพิ่นสิ สิมีสามัญสำนึกก็คือว่าเพิ่นไปเขียนว่า ทั้งคู่ตกลงยอมสละสิทธิ์ในเงินบำนาญเงินบำนาญก็คือของกันและกัน ซึ่งซึ่งของข้อยเนี่ยบ่ได้หลายดอกแต่ว่าปกติแล้ว เพิ่นเอาบัญชีบำนาญข้อยไปรวมกับบัญชีบำนาญเพิ่นไว้คือผัวเมียน่ะมันจะได้บำนาญกันอยู่แล้วซึ่งคันแยกกันเนี่ย กฎหมายจะคำนวณให้ ฝ่ายหญิงนำตามระยะเวลาที่ ที่อยู่นำกันคือคือเงินบำนาญรวมกันสมมุติว่าส่งภาษีไปรวมกันแล้วเพิ่น ศาลน่ะจะจะคำนวณให้อยู่แล้วค่ะตามระยะเวลาที่อยู่นำกันน้อยหลายก็ขึ้นอยู่แต่ว่า หนึ่งเพิ่นส่งไว้เท่าใดสองระยะเวลาที่เราส่งที่เราส่งรวมแล้วก็อยู่นำกันได้เท่าใดจั่งซี้ค่ะ ซึ่งข้อนี้บ่เคยตกลงกันเลยข้อยก็คิดแต่ว่าเออเพิ่นสิเฮ็ดตามกฎหมายว่าให้มันเป็นไหลไปตามกระบวนการของของกฎหมายแต่ในสัญญาเพิ่นเขียนลงไปเลยว่า ยอมสละสิทธิ์ในเงินบำนาญข้อยสูนแบบนี้ล่ะคือคือถึงข้อยถึงบอกว่าให้คันไผบ่เข้าใจสัญญาเจ้าต้องร้องทันทีคันไผบ่เข้าใจภาษาเยอรมันเนี่ยเจ้าต้องร้องทันทีเลยว่าเจ้าขอล่ามตอนที่เจ้าไปโนทานะเจ้าอย่าเงียบ เจ้าอย่าเงียบ บัดนี้ ต้องใจเย็นเด้อค่ะ เพราะว่าเพราะว่าเราเฮ็ดอิหยังผลุนผันบ่ได้เรามีแต่เสียเปรียบคือว่าล่ะค่ะ ขั้นตอนในการทำสัญญาเนี่ยสำคัญ อย่าหุนหันอย่าอย่าพลันแล่น ไหนไหน ไหนไหนความรักมันก็หมดไปแล้ว ตอนนี้ ใช้ความตอแหลไปเลยค่ะ <laughs> ถึงสิบ่อยากเว้าดีนำก็ต้องเว้าดี เนี่ยอยู่นำกันตอนนี้ก็ยังข้อยก็ยังอยู่นำกันกับเพิ่นนะ อยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่ว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตแยกกันอยู่ย่างสวนกันไปสวนกันมาจั่งซี้ค่ะ ถึงจะความรู้สึกความรักบ่มีแล้ว เอาความตอแหลเข้าใส่เลยค่ะว่า ข้อยบอกเพิ่นว่าให้เห็นแก่ระยะเวลาที่อยู่นำกันแหน่ อย่าเขียนจั่งซี้ อย่าเฮ็ดจั่งซี้ ไปขอร้องให้แก้มาใหม่ โชว์ข้อย ให้เห็นแหน่ว่าตลอดเวลาน่ะเจ้ารักข้อยอีหลี ตลอดเวลาที่อยู่นำกันแปดปีเนี่ยเจ้ารักข้อยอีหลี คืออย่าคิดแต่ว่า เลิกกันแล้ว จะต้องได้เปรียบอย่างเดียว มันบ่แม่นดอก บางครั้งที่สะกดใจเว้ามากเลยเด้อค่ะนี่ อันประโยคนี้สะกดใจเว้ามากเลยเพราะว่า เงินบำนาญที่ข้อยจะได้จากเพิ่นบ่หลายดอกค่ะ เพราะว่าระยะเวลาคันรวมกันถึงปีหน้าคือแยกกันอยู่ปีหนึ่งถึงจะหย่ากันได้ตามกฎหมายเนาะค่ะ ระยะเวลาแต่งถึงปีหน้าก็เจ็ดปี รู้จักกันมาก็รวม ถึงปีหน้าก็เก้าปี แต่ว่าอยู่นำกันเจ็ดปีจั่งซี้ค่ะบ่หลายดอก ต่อเดือนร้อยร้อยกว่าสองร้อยแต่ว่าถึงบ่หลายก็เป็นสิทธิ์ของเราที่จะต้องได้ ทั้งมันขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นส่งภาษีหลายปานใดนี่แหละค่ะคือประเด็นของคนเยอรมันอย่างหนึ่งเขาเลี้ยง เขาก็บ่อยากทำงานเต็มที่ทำแค่พออยู่ได้เพราะว่าภาษีเขาสูง เพิ่นส่งภาษีไว้หลายปานใดเพิ่นเพิ่นส่งอิหยังไว้หลายปานใดจั่งซี้ค่ะ และที่สำคัญเนาะค่ะ เรื่องที่เพิ่น เขียนเข้าข้างตัวเองว่าบ่ให้ข้อยใน ส่วนแบ่งในเงินบำนาญนี่ก็คือว่า ประเด็นสำคัญเพิ่นแต่งงานมาแล้วนี่คือเทื่อที่สาม สำหรับข้อยนี่เทื่อที่สาม แฟนคนแรกแต่งครั้งแรกเนี่ยอยู่นำกันประมาณสิบสี่ปี เอ้ยสิบสามปี เต็มที่สิบสามปี เมื่อเพิ่นหย่ากัน ข้อยคิดว่าเพราะว่าเขาเป็นคนเยอรมันนำกันข้อยคิดว่า เพิ่นให้เต็มที่ตอนตอนคนแรกน่ะ เงินบำนาญก็ถูกแบ่งไปแล้ว คนที่สองคือเมียเก่า อีเมียเก่ากับลูกนี่แหละที่ที่ ผจญข้อยอยู่ตอนนี้ อยู่นำกันรวมแล้วสิบสี่ปีระยะเวลาแต่งงานเนาะค่ะแต่ว่าแยกกันอยู่ก่อนหน้านั้นหลายปี แยกกันอยู่แต่บ่ทันหย่าเพราะว่า ก็เรื่องเขามีลูกนี่แหละค่ะบ่คันอยู่นำกันจริงๆแล้วอยู่สิบปีกับเมียคนที่สองเนี่ย แต่ว่ารวมแล้วยืดระยะเวลาไว้เขาแยกกันอยู่เขาบ่หย่าขาด แต่ว่าก็ต่างคนก็ต่างไปมีคนใหม่จั่งซี้ค่ะ มันเป็นธรรมดาของอยู่นี่ค่ะ สิบสี่ปี คำนวณเงินบำนาญได้สามร้อยต่อเดือน คนที่สองซึ่งข้อยเป็นคนที่สามระยะเวลาก็อยู่นำกันบ่โดนเนี่ยค่ะก็คือว่าเจ็ดปีเนี่ยบ่ได้หลายดอกข้อยข้อยคิดว่าก็สิสักร้อยสองร้อย แต่ข้อยก็ต้องเอา แล้วเป็นหยังที่ว่าเพิ่นฟ้าวเขียนว่าสละสิทธิ์เพราะว่าคิดเบิ่งเด้อเมียสามคน เงินบำนาญ <laughs> เสียไปแล้วเกือบพัน <laughs> คันต่อเดือนคันสมมุติว่ามื้อที่เพิ่นเซาทำงานขอเงินเกษียณคันเพิ่นว่าได้ สองพัน จั่งซี้ต่อเดือน สมมุติว่าคนแรกก็ได้ไปสามร้อยคนที่สองก็ได้ไปสามร้อย หกร้อยแล้ว ข้อยนี่ก็ร้อยเอ้าอย่างน้อยละร้อยหนึ่ง เจ็ดร้อยส่วนตัวเพิ่นสิเหลือพันกว่าบาทเอ้ยพันพันกว่าอ้อยพันสามนี่ล่ะค่ะมันถึงฟ้าวเขียนว่าบ่ให้บ่ให้บำนาญข้อย ข้อยก็เทิงอยากหัวเทิงหนำใจดอกค่ะ <laughs> แต่งเมียอีกจักสิบคนไปมันสิเหลือแต่คอ <laughs> สิเหลือแต่คอมึงเลยล่ะเงินบำนาญนี่ เพราะว่า จั่งซี้ล่ะค่ะเป็นเป็นเหตุที่ว่า เราต้องใจเย็นใจเย็นค่อยๆแกะแล้วสำหรับเงินเลี้ยงดู ข้อยข้อยบ่หวังดอกค่ะเพราะว่า มันยากอยู่ข้อยขอเป็นเงินก้อนเงินก้อนเดียวที่ว่าข้อยสิสามารถออกไปใช้ชีวิตข้อยได้ มันมันก็มีข้อยก็มีสิทธิ์ตรงนั้นอยู่เพราะว่าก็คือตกลงกันแล้วกับก็บ่หลายเอาแค่ว่าข้อยสามารถไปต่อชีวิตข้อยได้ในเยอรมันจั่งซี้ค่ะสำหรับเงินค่าเลี้ยงดูผู้ลางคนก็ว่าเอ้าคือบ่ขอค่าเลี้ยงดู มันมันยากอยู่ค่ะสำหรับการขอค่าเลี้ยงดูเพราะว่าหนึ่งข้อยสามารถทำงานได้สอง ในเมื่อเขาให้เงินก้อนที่ว่าสามารถสิออกไปตั้งชีวิตได้แล้วเนี่ย มันก็บ่มีเหตุผลที่ว่าเขาเขาจะรับผิดชอบถึงฟ้องร้องกันถึงได้จริงๆก็ สำหรับข้อยนะบ่มีลูกนำกันจั่งซี้บ่มีภาระต่อกันจั่งซี้ ก็สิบ่ได้หลายต่อเดือนแล้วก็ได้บ่บ่ถึง สองสาม ปีดอกค่ะได้ได้บ่โดนเพราะว่า เจ้าต้องออกไปหางานทำเจ้าต้องไปใช้ชีวิตเองจั่งซี้ค่ะบ่บ่หลายซึ่งระยะเวลาในการฟ้องร้องน่ะมันเสียเวลามาก ขอเตือนใจสำหรับสำหรับคนไทยเด้อค่ะที่ให้ให้ให้คำนวณให้ดีอย่าคิดแต่ว่าเราต้องได้เราต้องได้ เพราะว่าข้อยนี่ทำงานอยู่กับทนายอยู่กับเป็นผู้ซอยเพิ่นนี่ข้อยเห็นทุกเคสเลยค่ะการฟ้องร้องกันบ่มีข้อดีกับไผทั้งสิ้น ยิ่งถ้าฟ้องแล้วแพ้ เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินแล้วกับ การหย่าถ้ามีการฟ้องร้องกันเนี่ยมีเคสลางเคสนี่ถึง สามสี่ ปีจั่งซี้ค่ะ ไอ้เงินที่สิได้มาค่าเลี้ยงดูน้อยๆแต่ละเดือนน่ะ กับเงินค่าทนายเงินค่าเสียเวลาที่เจ้าจะต้องเข้าหาทนายไปศาล จั่งซี้ค่ะมันเสียเวลามากคันตกลงกันด้วยดีคันเฮาคิดว่าเฮาพอส่ำนี้บ่ต้องไปคิดว่าเฮาต้องได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดอกค่ะคิดแต่ว่าเฮาอยู่ได้เฮาต้องเฮาต้องดำเนินการชีวิตเฮาไปหน้าอย่างรวดเร็วจั่งซี้ พอใจส่ำใดเอาส่ำนั้นข้อยบ่ข้อยบ่เอาค่าเลี้ยงดูก็จริงแต่ว่าเงินบำนาญนี่ข้อยให้เพิ่นแก้สัญญาข้อเดียวว่าเงินบำนาญเนี่ยข้อยต้องได้ซึ่งเพิ่นก็ยอมแก้ให้ให้โนทากำลัง ทำการแก้สำเนาแล้ว ถึงข้อยจะจะเข้าใจตอนนี้ข้อยแปลข้อยพยายามนั่งแปลทุกข้อของสัญญาไว้แล้วข้อยก็ให้เพิ่นหาล่ามมาแปลให้ข้อยฟังข้อยสิได้เข้าใจทั้งสิ้นหมดเพราะว่ามันเป็นภาษาชั้นสูงก็คือว่าล่ะค่ะมันเป็นภาษาชั้นสูงบ่แม่นภาษาที่เราใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไป ถึงข้อยจะจะพอได้บ้างแต่ข้อยก็ต้องการความชัวร์จั่งซี้ค่ะ ข้อยขอแค่ว่าเงินบำนาญกับกับเงินก้อนน่ะโอเคตกลงกันแล้วล่ะก็คือว่าเพื่อสิให้ข้อยดำเนินชีวิตต่อไปได้ไปหาเช่าบ้านอยู่ไปเริ่มต้นในการหาทำงานจั่งซี้ค่ะ ซึ่งสิฝากไว้ว่าเด้อค่ะข้อคิดอย่างหนึ่งที่ที่ข้อยบอกให้ฟังคือว่าคันเจ้าบ่เข้าใจภาษาภาษาเยอรมันปานใดคันเจ้าไป Notar คันอิหยังที่มีเกี่ยวกับผลประโยชน์เจ้าเจ้าต้องร้องขอล่ามทันทีแจ้ง Notar ไปเลยว่าเจ้าร้องขอล่ามสองคันตกลงกันได้ด้วยดีอย่าไปฟ้องให้เสียเวลาช่วงเวลาที่จะเลิกกันเนี่ยบ่แม่นไปด่าไปตีไปทำร้ายเขาเด้อค่ะความฮักบ่มีใส่ความตอแหลเข้าไปเว้าดีเข้าไปให้ให้มัน smooth ให้มัน smooth ไว้ว่าการตกลงของเฮานี่มันเป็นตกลงด้วยดีเพราะคันเมื่อใดที่เฮาตกลงเฮาไปเว้าบ่ดีกับมันปุ๊บเนี่ยคันสมมุติว่าคู่สามีภรรยาไปหาทนายคนเดียวกันจั่งซี้ก็ให้ผู้ชายรับผิดชอบค่าทนายไปคนเดียวจบเฮาบ่ต้องไปเสียค่าทนายแต่ว่าคันเฮาไปฟ้องมันปุ๊บจั่งซี้มันสิแยกทนายกันแล้วซึ่งค่าทนายเฮาก็ต้องเสียเองเขาก็ต้องเสียของเขาเองแล้วกฎหมายครอบครัวกับกฎหมายการทำงาน Familienrecht กับ Arbeitsrecht อยู่อยู่เยอรมันนี่จะบ่มีว่าไผแพ้ผู้นั้นต้องจ่ายค่าทนายต่างคนต่างแยกจ่ายจะบ่เกี่ยวกันเลยว่าไผแพ้ไผชนะนี่มันมีกฎหมายพิเศษอยู่สองสองกฎหมายที่ว่าต่างคนต่างจ่ายเองเพราะฉะนั้นดีที่สุดคันเฮาใส่ทนายคนเดียวกันกับเขาได้แล้วให้เขาจ่ายค่าทนายแต่ว่าเฮาต้องรักษาสิทธิ์ในในสิทธิ์ของเฮาตรงนี้ให้เต็มที่เด้อค่ะพยายามเว้าดีถึงสิขัดความรู้สึกปานใดก็สร้างให้คิดซะว่าความฮักมันหมดไปแล้วล่ะความฮักมันหมดไปแล้วถึงสิเกลียดก็ให้ก็ให้ไปจบกันตอนที่ว่าต่างคนต่างแยกกันออกไปบ่มองหน้ากันแต่ตอนนี้ในเวลานี้ต้องพยายามทำใจให้เย็นที่สุดอย่าไปอย่าไปงัดข้อแต่ว่าพยายามเอามันยาห้าร้อยเหรียญเยนงัดออกมาข้อยก็บอกเลยว่าข้อยบ่ได้ขออิหยังหลายซึ่งเฮาเฮาตกลงเลิกกันด้วยดีแม่นบ่แล้วเจ้าเป็นคนที่ต้องการหย่าเป็นหยังคือเฮ็ดคือคนซังกันข้อยข้อยก็ว่าส่ำนี้ล่ะค่ะเป็นหยังคือเฮ็ดคือคนซังกันในเมื่อความต้องการหย่าบ่แม่นบ่แม่นมาจากข้อยให้แสดงความบริสุทธิ์ใจเทื่อสุดท้ายในว่าตลอดเวลาที่เฮาคบกันน่ะเจ้าฮักข้อยคือคือเว้าไปคือเว้าไปส่ำนี้ถึงแม้ในใจจะเทิงด่าเทิง <laughs> เทิงแซงมันก็ซ่างเถอะค่ะแต่ว่าปากต้องเว้าออกมาด้วยด้วยมารยาเท่านั้นเพื่อที่สิบ่ให้มันยืดเยื้อสิบ่ให้มันมันต้องเข้าสู่ระบบการฟ้องร้องกันเสียเวลาค่ะการฟ้องร้องในเยอรมันข้อยบอกให้เลยว่าหนึ่งเฮามาเฮามาด้วยกระเป๋าใบเดียวเฮามาด้วยชีวิตชีวิตเดียวเขาถือว่าเขารับผิดชอบเฮาเต็มที่แล้วเขาจะขุดขึ้นมาทุกอย่างเลยว่าเฮามาอยู่นี่เฮาใช้ชีวิตแบบใดเขาสอนเฮาเต็มที่เขานั่นเขานี่ยิ่งบ่มีลูกนำกันมันมันบ่ได้สนใจเลยเด้อค่ะหมดความฮักก็คือหมดความหมายเว้าส่ำนี้เว้าตรงๆหมดความฮักก็คือ เฮาบ่มีความหมายเลยจะสิไปคิดว่าเขาสินั่งสะออนคิดทบทวนว่าโอ้ยเฮาเคยฮักกันหวานชื่นเฮาเคยดูดุมบ่มีค่ะบ่มีบ่มีเขาเห็นเขาคำนวณเอาแต่ผลประโยชน์ของเขาแล้วเพราะว่าของข้อยเนี่ย ข้อยเห็นชัดแล้วว่า ข้อยมาจากไทยเนี่ยข้อยสละเงินเดือนต่อเดือนข้อย แปดหมื่น บาท ต่อเดือนมาอยู่นี่ข้อยบ่มีอิหยังเลยข้อยมาเริ่มต้นข้อยมาเอาชีวิตมามา หวังสิ อยู่กันจนตายกับผู้ชายคนนี้แล้วหวังว่าให้เขาเป็นเป็นหลักเป็นที่พึ่งในชีวิต มาตอนแรก ลูกข้อยยังเรียนอยู่เรียนวิศวะ ข้อยซึ่งอยู่ไทยข้อยดูแลลูกข้อยคนเดียวข้อยรับผิดชอบได้ทุกอย่างเพราะว่าข้อยมีงาน บัดนี้ลูกข้อยต้องการโน้ตบุ๊ก ข้อยขอเงินแฟนข้อยตอนใหม่ๆน่ะ บ่มีให้ ซึ่งพ่อข้อยได้ไปยืมเงินญาติซื้อโน้ตบุ๊กให้ลูกข้อยในการเขียนแบบ เรียนวิศวะช่างกล ข้อยเห็นตรงนั้นแล้วข้อยก็ข้อยก็คิดขึ้นมาทันทีเลยว่าคันเกิดอิหยังขึ้นในชีวิตข้อยเนี่ยบ่มีหยัง support เลยแล้วมันก็ได้ความโชคดีที่ว่าเคยเว้าไว้ว่าได้รับมรดกถึงมาซื้อบ้านหลังนี้เนาะค่ะ พอได้รับมรดกปุ๊บข้อยเลยขอเงินเพิ่นไว้ มรดกที่ได้หนึ่งล้านสองแสนยูโรเงินสด ข้อยขอเพิ่นไว้สองหมื่น ข้อยบอกว่าเงินจำนวนเนี่ย ข้อยสิใช้ฉุกเฉินในในฐานะ ว่าข้อยบ่ทันได้ทำงาน ลูกข้อยก็เรียนทางบ้านเผื่อมีอิหยังฉุกเฉินในในทางบ้านน่ะค่ะ ข้อยสิใช้เงินตรงนี้บริหารจัดการเองเมื่อห้าปีที่แล้วแต่ว่าเอ่อมรดกคันใดนะคะมันมันเสียภาษีหลายเสียภาษีไปก็ สี่แสนกว่านะคะสี่แสนกว่ามันก็เหลือหกแสนนิดๆแล้วก็มาซื้อบ้านหลังนี้ค่ะ แล้วที่เหลือ เพิ่นใช้หมดคนเดียว อันนี้ที่ว่าได้หลายๆนี่ผู้ลางคนว่าหลายแล้วนี่เพิ่นใช้หมดคนเดียวนะคะโดยที่บ่บอกข้อยบ่ฮู้ว่าไปไสมาไสที่ว่ามันเงินหมดนี่ล่ะค่ะถึงได้ยากกันปีที่แล้วเนี่ยยากยากกันคักเรื่องเงินนี่ ซึ่งข้อยก็มองว่า มันมันจบไปแล้วล่ะก็คือ แต่ว่า สองหมื่น ที่เพิ่นให้เมื่อห้าปีที่แล้วน่ะ เขียนลงในสัญญานะว่านี่คือการดูแลข้อยนะ อย่าไปอย่าไปโลกสวยเด้อค่ะอย่าไปโลกสวยผู้ลางคนว่าผัวเลี้ยงดีมีความสุขนั่นคือช่วงที่ฮักกันนะคะ พ่อคันไผเดินทางข้อยก็ ข้อยก็ บ่อยากให้ไผเดินทางมาถึงมื้อนี้คือกันแต่คันเดินทางมาถึงมื้อที่หย่ากันเนี่ย อีหยังที่เขาเคยให้เล็กๆน้อยๆเขาเขียนลงหมดเลยเป็นข้อดีที่ว่า เขาจะได้รับผิดชอบเฮา ตอนหย่านี่น้อยที่สุดสำหรับคนที่บ่มีลูกด้วยกันนะค่อยค่อยค่อยเน้นนะแต่ว่าคันคนที่มีลูกด้วยกันมันสิเป็นอีก สถานะหนึ่งที่ว่า เขาเน้นจะรับผิดชอบลูกอยู่แล้วจั่งซี้ค่ะเพราะฉะนั้นข้อยข้อยถึงบอกว่าตั้งสติให้ดีคันถึงมื้อหย่าคันถึงมื้อทำสัญญาหย่าให้เข้าใจสัญญาโดยละเอียด แล้วคันอิหยังที่ว่าเฮาคิดว่าเฮา เฮาบ่ได้ ดั่งใจหรือว่าเฮาอาจ เฮาน่าจะมีหยังที่ หลายกว่านี้ อย่าไปด่าเด้อค่ะอย่าอย่าไปคิดว่าตลอดเวลาที่อยู่นำกันเฮาทะเลาะกันได้เฮา ให้ตั้งสติใหม่เลยว่านี่คือธุรกิจ เจ้ากำลังเผชิญหน้ากับกับคู่ค้าเจ้าที่ว่าคันเจ้าไปด่าเขามื้อใดเจ้าเจ้าเสียเปรียบทันทีตั้งสติ เว้าดีๆใส่มารยาถึงแม้ใจสิ ด่าก็ซ่างแซงก็ซ่าง ให้เว้าดีๆเพื่อผลประโยชน์เจ้าตรงนี้ล่ะผลประโยชน์สุดท้ายแต่ก่อนข้อยก็คิดว่าเออเรื่องเงินบำนาญเรื่องหยังเป็นอัตโนมัติที่เลิกกันแล้วสุดท้ายมันก็ต้องคำนวณให้ตามกฎหมายบ่แม่นค่ะมันกำหนดในสัญญาหย่าทุกอย่าง ให้อ่านให้ดีให้เข้าใจให้ดีตั้งสติให้ดีแล้วผ่านมันไปด้วยปัญญาตอนนี้เมื่อคำว่า หย่าเดินทางมาถึงอย่าไปคำนึงถึงความรัก ให้คำนึงถึงสติสัมปชัญญะของเฮานี่ เอาความรักทิ่มไปออกจากใจอย่าอย่าอย่าเอามาคิดมาสะออนมานั่งหำฮ้อนมันบ่มีเวลาหำฮ้อนหรอกค่ะมันมีแต่ว่าเวลาแต่ว่าสิ่งที่เฮาควรจะได้ตามสิทธิคืออิหยัง ใส่สติตรง หมดไปแล้วความรัก โยนมันทิ่มไป คันไผ ค่อยค่อยค่อยเน้นเนาะค่ะคันไผอยู่ในระหว่างนี้หรือว่าเกิดอิหยังขึ้นกับไผต่อไปข้างหน้า คันอยากให้ข้อยเบิ่งสัญญาให้ส่งมาหลังไมค์เลยค่ะข้อยข้อยสิเบิ่งให้ข้อยสิบ่คิดอิหยังข้อยสิบ่คิดค่าใช้จ่ายอิหยังทั้งสิ้นดอกเพราะว่าข้อยเห็นแล้วว่า ขนาดข้อยทำงานกับทนายนะ ข้อยทำงานกับทนายนะข้อยเห็นแล้วว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่สัญญาถ้าคนที่บ่รู้ภาษาบ่ได้อิหยังเลยเนี่ย หนักค่ะหนักแน่ๆแล้วสิฟ้องหรือบ่ฟ้อง ข้อยสิเบิ่งให้เลยว่า หมู่เจ้าได้ได้ได้สิทธิ์สมควรที่สิได้บ่แค่นั้นแหละเลี่ยงการฟ้องดีที่สุด ทุกๆกรณีทุกๆการฟ้องร้องเฮาเสียเปรียบ แล้วเสียเวลา คนรวยขนาดใดก็จน อยู่นี่รวยขนาดเป็นเจ้าของที่ดิน รวยขนาดเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ถึงบริจาคอสังหาริมทรัพย์ให้กันพี่น้องขัดแย้งกันเรื่องมรดก ขัดแย้งกันผลประโยชน์ฟ้องกันมาแล้วห้าปีค่ะจากที่เคยรวยมาก จ่ายค่าทนายเดือนละพันสองพันพันสองพันบ่บ่ติดขัดสิ ตอนนี้ก็บ่มีปัญญาจ่ายค่าทนายแล้วค่ะคดียังบ่ทันได้จบต่างคนต่างรวยสู้กันสู้กันไปสู้กันมาจนทั้งสองฝ่าย ฝากให้คิดเด้อค่ะคันไผอยากให้ข่อยซอยเรื่อง เบิ่งสัญญาเบิ่งอีหยังให้ส่งมาหลังไมค์ข่อยได้เลยข่อยข่อยสิแปลให้คร่าวๆแล้วให้หมู่เจ้าไป ลองขอลามจากโนทาได้ ฝากไว้ค่ะ